กล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ สี่จี ใช้ สี่จี ฟรีตลอดชีพ ไม่ต้องเติมเงินรายเดือนนะครับ ไม่ต้องเดินสายไฟ ไม่ง้อ Wi-Fi ติดตั้งใช้งานกลางแจ้งตากแดดตากฝนได้เลย และรับประกันให้นาน หนึ่ง ปีเต็ม เป็นรุ่นเดียวเลย ไม่ต้องใส่ซิมการ์ดนะครับ ใช้เทคโนโลยี VSIM Built-in มาจากโรงงานแล้ว เหมาจ่ายค่าบริการให้แล้วนะครับผมใช้เน็ต สี่จี ได้ฟรีทั่วประเทศ ยกเว้นสามจังหวัดภาคใต้ ตัวกล้องปรับหมุนได้ สี่ ทิศทาง ซ้ายขวา สามร้อยห้าสิบห้า องศา ขึ้นลง เก้าสิบ องศา กล้องจะบันทึกเมื่อตรวจจับการเคลื่อนไหวได้นะครับ และมีการแจ้งเตือน notification มาที่มือถือแบบนี้เลย สั่งซื้อกล้องพร้อม เอส ดี card นะครับ เพื่อบันทึกภาพดูย้อนหลังกล้องจะบันทึกเอง auto ขอแค่มีการเคลื่อนไหวหน้ากล้องกดที่ปุ่ม playback จากนี้ก็ดูภาพย้อนหลังได้แล้ว สามารถซูมขยายภาพได้ สิบ เท่านะครับผม แล้วก็มีไมค์ลำโพงนะ พูดคุยโต้ตอบกันได้ มีสัญญาณไซเรนขับไล่ผู้บุกรุก มี สอง สีให้เลือกนะครับ โจรขโมยเยอะ ยุคนี้ต้องมีกล้องวงจรปิดนะครับ สนใจไปใช้งานที่บ้านที่สวนพิกัดตะกร้าเลย